สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียน ดิฉันนางสาวอรนงค์ศรีเลิศ คุณครูในเครือมารีวิทย์ ได้รับหน้าที่ในการชี้แจงรูปแบบการเรียนรู้ในระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เนื่องจากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จึงทำให้ไม่สามารถเปิดเรียนได้ตามกำหนด ทางโรงเรียนจึงมีการจัดการเรียนการสอนออนไลน์สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ค่ะ สำหรับรูปแบบการเรียนออนไลน์ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย คุณครูทุกท่านเล็งเห็นถึงความสำคัญในการให้เวลากับเนื้อหาในรายวิชาหลักและวิชาพิเศษตามสายการเรียนของนักเรียนอย่างต่อเนื่อง มากไปกว่านั้น นักเรียนทุกคนจะได้เตรียมความพร้อมเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยในอนาคต จากการเข้าฟังแนะแนวการศึกษาต่อในสาขาวิชาต่างๆ และติวข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยหลากหลายรูปแบบ ตามความสนใจของนักเรียน ทั้งโทอิค แกต แพท วิชาสามัญ และโอเน็ตค่ะ ในส่วนของการเรียนออนไลน์ เราจะใช้ Microsoft Teams เป็นช่องทางหลักในการเรียนการสอน หรือแนบเอกสารประกอบการเรียนของนักเรียนค่ะ นอกจากนี้เรายังมีแอปพลิเคชันเสริม เช่น Zoom Google Suite แอปพลิเคชัน ไลน์ เพื่อเพิ่มช่องทางการติดต่อ และส่งงานให้หลากหลายมากขึ้นค่ะ หากนักเรียนต้องการเรียนรู้เพิ่มเติม หรือทบทวนเนื้อหาในรายวิชา สามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง ผ่านช่อง MV E-Learning ได้เลยค่ะ เรามาดูอย่างละเอียดกันนะคะ ว่าในแต่ละวันนักเรียนจะต้องทำอะไรบ้าง หนึ่ง นักเรียนจะได้โฮมรูมกับคุณครูประจำชั้น ในทุกวันจันทร์ เวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาที สอง นักเรียนจะเรียนทั้งหมด หก คาบเรียนต่อ หนึ่ง วัน เริ่มตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ ในช่วงเช้าคาบที่ หนึ่ง ถึงคาบที่ สี่ นักเรียนจะได้เรียนปรับพื้นฐานความรู้ในเนื้อหาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายตามสายการเรียน และเรียนต่อเนื่องจากบทเรียนในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาค่ะ สำหรับช่วงบ่ายในคาบที่ ห้า ถึงคาบที่ หก นักเรียนจะได้ติวโทอิค และติวข้อสอบ แกต แพท วิชาสามัญ หรือ โอเน็ต ตามรายวิชาที่นักเรียนสนใจ และ ห้า สำหรับนักเรียนชั้น ม.สี่ นักเรียนจะได้เข้าฟังแนะแนวการศึกษาต่อ เพื่อค้นหาตัวเองว่าชอบ หรือเหมาะสมกับคณะอะไรในมหาวิทยาลัยค่ะ การเรียนออนไลน์เป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับนักเรียน และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในระหว่างการปิดภาคเรียน เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพให้แข็งแรงกันด้วยนะคะ แล้วพบกันวันเปิดภาคเรียน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะๆ